สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มเรานะคะจะมา present เรื่อง The Clement Canopy นะคะ โดยสมาชิกของกลุ่มเรามีศิรณะนะคะ สุพิชลา สาสมุนและศิรวนค่ะ ก็ ก็มาเริ่มที่ Introduction ก่อนเลยนะคะ Clement Canopy นะคะ ก็เป็นอาคารที่ใช้ระบบก่อสร้างด้วยเอ่อ พี พี วี ซี นะคะ ซึ่งใช้เวลา กันในการก่อสร้างเพียงหนึ่งปีนะคะ โดยได้รับรางวัลและได้ได้รับเป็นที่กล่าวขานด้วยว่าเป็น เอ่ออาคารที่สร้างด้วยระบบ modular ที่สูงที่สุดนะคะ มาที่ Building Information นะคะ ชื่ออาคารก็คือเป็น The Clement Canopy ลักษณะการใช้สอยก็คืออาคารอยู่อาศัยประเภทอาคารชุด ที่ตั้งโครงการก็จะอยู่ที่สิงคโปร์นะคะ พื้นที่อาคารทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด ห้าหมื่นสองร้อย ตารางเมตร ความสูงของอาคาร หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร จำนวนชั้นที่เหนือดินมี สี่สิบ ชั้นนะคะ ทั้งหมด สอง อาคาร แล้วก็จำนวนชั้นใต้ดิน หนึ่ง ชั้น เริ่มสร้างเมื่อปี สองพันสิบหก นะคะ แล้วสร้างเสร็จแล้วใน สองพันสิบเก้า โดยเจ้าของโครงการเนี่ยก็คือเป็น United Venture Development Clement นะคะ ส่วนสถาปนิกเป็น เอ ดี ดี พี Architect นะคะ วิศวกรรมโครงสร้าง พี ดับเบิลยู ไอ เอส เอ Consultant นะคะ แล้วก็วิศวกรรมระบบก็คือ J Roger Preston ผู้รับเหมาก่อสร้างคือ Deckgate Singapore นะคะ โดย Building ที่เราจะมาเอ่อโฟกัสนะคะ ก็คือจะเป็น Building แรกค่ะ
ใน building แรกนะคะจะประกอบด้วยจำนวนชั้นทั้งหมด สี่สิบ ชั้น โดยใน สี่สิบ ชั้นเนี่ย ใน หนึ่ง ชั้นจะประกอบด้วย หก room type ที่แตกต่างกัน โดยจะวาง layout ล้อมรอบ core ตรงกลางของอาคารดังที่เห็นข้างหน้าค่ะ โดย หก room type ที่แตกต่างกันจะประกอบด้วย room type ชนิด A B ซี หนึ่ง ซี สอง D แล้วก็ E ค่ะ ทีนี้เราจะมาเจาะลึกกันในแต่ละ room type กันนะคะ โดย ใน room type แรก room type แรกจะประกอบด้วย สาม โมดูล room type ที่สอง room type B จะประกอบด้วย สาม โมดูลเช่นกันค่ะ room type C จะประกอบด้วย สี่ โมดูลย่อยค่ะ ถัดมา room type E จะประกอบด้วย หก โมดูล แล้วก็ room type B จะประกอบด้วย สี่ โมดูลค่ะ โดยในแต่ละโมดูลเนี่ยจะมี core ส่วนของ core ตรงกลางของอาคารที่ยื่นออกมาเพื่อที่จะรับโครงสร้างเพื่อเชื่อมโครงสร้างในแต่ละโมดูลเข้ากับ core ของอาคารค่ะ และ ในแต่ละโมดูลมีการใช้ผนังที่แตกต่างกัน สาม ประเภทขึ้นกับลักษณะการใช้งาน และก็ประเภทการใช้งาน โดยแบบสามารถแบ่งได้เป็น หนึ่ง คือ Party Wall จะใช้กับบริเวณที่เป็นช่องช่อง shaft ช่อง riser แล้วก็ผนังห้องน้ำค่ะ ถัดมาจะเป็น อาร์ ซี Wall จะเป็นผนังที่ใช้กับบริเวณ core ของอาคารจะเป็นผนัง หล่อในที่และใช้กับบริเวณที่เป็น external wall ที่รับ lateral load ด้านข้าง ถัดมาจะเป็น พี พี วี ซี wall จะเป็นผนังส่วนใหญ่ของระบบ Module Volume Module ของโครงการนี้ค่ะ
ต่อมาเป็นรอยต่อนะครับ ที่ยกตัวอย่างมานี้จะเป็นรอยต่อที่พบได้ทั่วไปในอาคารนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับ เป็นรอยต่อระหว่างตัว ผนัง อาร์ ซี Wall กับตัวของ Module พี พี วี ซี ครับ ซึ่งวิธีการที่จะเชื่อมต่อมาเนี่ยใช้วิธีการที่เรียกว่า Concrete Grouting ครับ คือการใส่เหล็กเข้าไปแล้วก็เทคอนกรีตเปียกลงไปเพื่ออุดรอยต่อครับ ส่วน detail อีกอันนึงเนี่ยเป็น detail ของการเชื่อมต่อระหว่างตัว core กับตัว unit พี พี วี ซี เพื่อไม่ให้มันหลุดออกจากกันครับ ซึ่งที่เขียนอธิบายมาในตัว ตัว detail นี้เนี่ยก็คือเหมือนตัว พี พี วี ซี เนี่ยจะไม่ได้ถ่ายน้ำหนักมาที่ตัว core แต่ว่าจะถ่ายน้ำหนักลงไปที่ ตัว พี พี วี ซี ของชั้นล่าง แต่ว่าที่ยึดติดกับ core คือทำหน้าที่แค่ ยึดตัว core กับ พี พี วี ซี ไว้ด้วยกันไม่ให้มันหลุดออกจากกันเท่านั้นเองครับ ต่อมาเป็นงานระบบของอาคารนะครับ เริ่มต้นด้วยงานระบบหลักของตัว floor ก่อนนะครับ ตัว งานระบบหลักของตัว floor เนี่ยจะประกอบด้วยสามส่วนหลักๆ ที่เป็นชาร์ปเนี่ยได้แก่ระบบไฟฟ้าสื่อสาร ระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็ระบบดับเพลิง แล้วก็มีช่องอากาศ ซึ่ง จากรูปที่เห็นทางด้านขวานะครับ ที่เป็นข้อมูลที่มีคนเคยทำการวิเคราะห์มาก่อนแล้ว ก็จะเห็นว่าตัว ตัวของท่อดับเพลิงกับตัวของท่อไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาใน unit ย่อยๆ จากตัว core หลักของอาคารบนผ่านทางพื้นที่เหนือฝ้าเพดานนะครับ แต่ว่าโดยตัวตัวของระบบท่อน้ำนะครับ จะเป็นท่อชาร์ปที่แยกออก จากตัว core ครับ คือหมายถึงว่า ระบบชาร์ปของสุขาภิบาลเนี่ย จะอยู่แค่เฉพาะใน unit เท่านั้น ตรงตัว core ของอาคารจะไม่มีชาร์ปของระบบสุขาภิบาลครับ อันนี้เป็น หลังจากที่วิเคราะห์ออกมาแล้วก็จะพบว่ามีชาร์ปต่างๆอยู่ใน ในแต่ละห้องก็จะมีเป็นดังนี้ครับ หลักๆเนี่ยจะประกอบไปด้วยสามชาร์ป หลักๆ ซึ่งก็ได้ได้แก่ไฟฟ้า ช่องลมแล้วก็เป็นชาร์ปของสุขาภิบาลครับ หลักสังเกตง่ายๆก็คือตัว ตัวไฟฟ้าเนี่ยจะมี เอ็ม ดี บี อยู่ที่ใกล้ๆกับตัวประตูทางเข้าห้อง แล้วก็ท่อเว้นที่เป็นท่ออากาศเนี่ย มันจะอยู่ใกล้ๆกับตรงบริเวณที่เป็นครัวครับ คิดว่าน่าจะเป็นตัวฮูดที่เอาไว้ดูดอากาศ ส่วนท่อสุขาภิบาลก็อยู่บริเวณห้องน้ำครับ
อันนี้ก็คือขั้นตอนการประกอบโมดูลขึ้นมาเป็นตัวอาคารนะคะ ก็คือขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือเราก็จะมีการถมดินแล้วก็ปรับพื้นผิว ของพื้นก่อน แล้วต่อไปเนี่ยเราก็จะมีการลงเสาเข็มแล้วก็มีการหล่อฐานรากขึ้นมา แล้วก็ขั้นตอนที่สามเนี่ยก็จะเป็นการสร้างอาคารที่เป็นส่วนฐานของ tower นะคะ ก็จะเป็นการหล่อในที่ แล้วก็ต่อไปขั้นตอนที่สี่จะเป็นการจัดเตรียมชิ้นส่วนสำเร็จรูปสำหรับการประกอบโมดูลนะคะ แล้วก็ จะมีการประกอบโมดูลให้เป็นแต่ละโมดูล พอขั้นตอนที่หกอ่ะเราก็จะมีการติดตั้งแล้วก็มีการทำ finishing ภายใน จนขั้นตอนที่เจ็ดก็จะมีการจัดเก็บเพื่อรอการขนส่งไปยังไซต์ค่ะ ทีนี้เอ่อเราก็จะมีการขนส่งด้วยรถสิบล้อโดยที่ สามารถขนส่งได้ครั้งละเอ่อหนึ่งโมดูลวันหนึ่งเนี่ยก็จะได้ประมาณ สิบถึงสิบสอง โมดูลอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขั้นตอนที่เก้าก็จะเป็นการยกขึ้นไปติดตั้งด้วย tower crane แล้วก็ต่อขึ้นไปเป็นโมดูลแบบเป็นทีละชั้นชั้นขึ้นไป แล้วก็ขั้นตอนที่สิบก็จะเริ่มนำตัวโมดูลเนี่ยมาประกอบพร้อมกับหล่อ core ของแต่ละชั้นไปพร้อมๆกัน ทีนี้ การติดตั้งโมดูลเนี่ยก็จะมีการวางซ้อนทับกัน แล้วก็เชื่อมต่อกันโดยการทำคอนกรีต coating แล้วก็ขั้นตอนที่สิบสองก็คือ tower ก็จะถูกสร้างขึ้นไปพร้อมๆกับ tower crane สองตัวค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ